สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักของแอดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LISA yaah Very VIP แอดสิงแจมมาแล้วครับเพื่อนๆ หวังว่าเพื่อนๆทุกๆคนจะสบายดี วันนี้แอดจะมาพูดถึง The White Lotus Series ใน EP ที่ 2 ต้องบอกเลยว่าเนื้อเรื่องเข้มข้นมาก ส่วนการแสดงของน้องลิซ่านั้นไม่ต้องพูดถึง มันจึ้งตะลึงโลก บอกเลยว่าชีน้อง acting ทุกอย่าง ทั้งทางสายตา ทั้งทางการพูด ความเป็นธรรมชาติ ทุกอย่างคือละเอียดมาก คำพูดไม่เยอะ แต่ชีแสดงอารมณ์ส่งผ่านมาทางหน้าจอเราได้รู้สึกตามได้หมดเลย อย่างซีนที่พี่ต๊อกสารภาพรักกับน้องมุก แต่คำตอบน้องมุกทำเอาจุกอกมาก ตอบปฏิเสธยังไง ให้ดูสุภาพได้ขนาดนี้ ไม่ว่าจะเป็น เอางี้นะ เรายังไม่เคยไปไหนมาไหนด้วยกันเลยนะ แบบเดทก็ไม่เคยไป รู้จักปะเนี่ยเดทอะอ๋อ เล่นได้เป็นธรรมชาติมาก แล้วตอกย้ำความเป็น friend zone ไปอีกด้วย พอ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 อย่ามาตลกพี่ต๊อก อย่ามาเล่น ไม่ตลกนะปะกินข้าวเหอะ โอ้โห ทำเอาพี่ต๊อกไปไม่เป็นเกาหัวแกรกๆกันเลยทีเดียว แต่น้องมุกทำถูกต้องมากขนุนลูก ตอบได้แบบรักนวลสงวนตัว นี่คือหญิงไทยใจงามที่แท้ทรูเพราะหนูเป็นคนดี ถูกเลี้ยงเติบโตมาอย่างดี ไม่มีการตอบแบบให้ความหวังไปก่อนเลย เพราะเรายังไม่เคยไปเดทด้วยกันเลยจริงๆ ยิ่งการจะให้ไปเป็นแฟนกันเลย ยิ่งทำไม่ได้ใหญ่ นี่ไม่ใช่การเล่นตัวนะคะ แต่เป็นการตอบอย่างมีชั้นเชิง ใช้ทั้งหัวใจและสมองในเรื่องความรักเสมอ เห็นแบบนี้แล้วแอดเลยอยากจะซื้อน้ำใบบัวบกไปฝากพี่ไก่ต๊อกสักลิตร2 ลิตรจริงๆเลยค่ะ แต่พอตัดภาพไปในซีนที่พี่ต๊อกได้รับบาดเจ็บยายน้องมุกพวกเรากลับทำหน้าอ่อนๆวาวอนเด้อๆเออเหอ เพิ่งบอกปัดผู้ไป แล้วจะไหนมาทำหน้าแบบนี้ โอ้ยฉันสารภาพเลย ซีนนี้คือฉันตื่นเต้นจริง มองหน้าตาลีแล้วใจเต้นน่ะ เป็นไปได้ไง บ้าไปแล้ว ใครเป็นเหมือนแอดบ้างเมนมาสารภาพสดิดดี ก็ใครมันจะไปทนไหว น้องมุกเล่นทำสีหน้าท่าทางเป็นห่วงสักขนาดนั้น สายตาและการบีบไหล่แบบนั้น เออทำฉัน nervous แบบสุดๆไปเลย แล้วแบบนี้พี่ไก่ต๊อกจะไปไหนรอดละกันหนุนลูก โอ้ยขนลุกไม่ไหว ฉันชอบจังเวลาลิซ่าเล่นซีนบทรับส่งกับพี่เทมอะน้ำเสียงมันน่ารัก รอยยิ้มก็พิมพ์ใจ สายตาและท่าทางทุกอย่าง โอ้ยความฟินมันบังเกิด เป็นการดูซีรีส์ที่เพลินสุดๆ อยากให้มีซีนของทั้งสองคนแบบนี้เยอะๆกันไปเลย โอ้ยฉันแพ้มาก ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมไม่ผู้กำกับถึงบอกกับพี่เทมว่า อย่ายิ้มเยอะเกินไปในตอนที่เขาฉากกับลิซ่า ก็ขนาดพวกเราที่ดูอยู่หน้าจอตรงนี้ ยังยิ้มค้างทั้งซีนเลยนะคะ โอ้ยน้องมุกน่ารักมาก acting เก่งเวอร์สื่อสารส่งอารมณ์เข้าถึงบทบาทได้ทุกเม็ดจริงๆ และถ้าสังเกตดีๆ ในซีนนี้นะ แอบมี detail เล็กๆ ในแววตาน้องมุกด้วย เหมือนมีซ่อนเล่ห์ในอะไรไว้บางอย่างหรือเปล่า ตอนที่พี่เทมถามว่ามุกเป็นห่วงพี่ด้วยเหรอ แล้วมุกก็เงียบนิ่งไป ไม่ตอบกลับด้วยว่าเป็นห่วงหรือไม่เป็นห่วง ตอบแบบเลี่ยงๆไปว่าต้องกลับบ้านแล้วว่า เอ๊ะ มันยังไงกันสิ นี่หรือว่าน้องมุกจริงๆแล้วก็รักพี่ต๊อก แต่ด้วยสถานการณ์บางอย่างเลยทำให้น้องมุกรับรักพี่ต๊อกไม่ได้หรือเปล่า เอาแล้วเอาแล้วเพื่อนๆ คิดพล็อตเรื่องไว้ยังไงกันบ้าง ก็เม้นมากำกับตามจินตนาการได้เลย แต่ใดๆก็คือด้วยท่าทางการแสดงของน้องมุกที่มีสีหน้าแววตาท่าทางเหมือนจะซื่อๆ แต่คือแอบเหมือนซ่อนอะไรอยู่ ความ acting เก่งแบบนี้ ไม่เหมือนนักแสดงมือใหม่เลยนะคะ เหมือนผ่านการแสดงมาแล้วหลายเรื่องจริงๆ ลิซ่าเก่งมากๆมัมหมีทางนี้ภูมิใจที่สุดเลยค่ะ เพราะ The White Lotus เป็นซีรีส์ที่เล่าเรื่องต้องห้าม ให้กลายเป็นเรื่องขบขัน ขายความตลกร้ายเป็นหลัก ซึ่งการแสดงไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับนักแสดงทุกคน การที่จะ acting ให้คนดูรู้สึกทุกอย่างผ่านหน้าจอ การจะทำให้มันดูสมจริงและเป็นธรรมชาติได้ มันเป็นอะไรที่ยากมากๆเลยค่ะ ซึ่งนี่เป็นเรื่องแรกของน้องลิซ่า ต้องถือว่าลิซ่าทำได้ดีมากๆ และทำได้เกินคาดเลยก็ว่าได้ และแอดก็คิดว่าคุณไม้คงไม่ใส่เส้นเรื่องของไก่ต๊อกกับมุกเข้ามาแบบเล่นๆเอาไว้เฉยๆ เพราะเส้นเรื่องของสองคนนี้มันดูแยกกับเส้นเรื่องของตัวละครคนอื่น มันจะต้องมีอะไรในกอไผ่แน่นอน โอ้ยฉันอยากรู้แล้วว่าซีรีส์จะเล่าเรื่องไปในทิศทางไหน จะมีความเชื่อมโยงตัวละครกันอย่างไร แล้วมันจะต้องมีอะไรหักมุมให้เราได้ช็อกกันแน่เลย เพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้ที่โรงแรมดอกบัวขาวค่ะ วีคหน้าพวกเราก็จะได้เห็นความทะเยอทะยานของน้องมุกหนักขึ้น จากบทพูดในตอนที่คนทั้งคู่ไปดูมวย ยังไงเพื่อนๆมารอดูน้องมุกไปด้วยกันกับแอดในสัปดาห์หน้านะคะ และในส่วนของน้องลิซ่าสุดที่รักของพวกเรานั้น ล่าสุดก็ได้ไปร่วมงานวันเกิดของเจ้าแม่เบเวอร์ฮิลล์อย่าง Paris Hilton กรี๊ดมากทุกคน จากวันนั้นที่คุณพี่ปารีสเจอกันในงาน After Party The White Lotus จนมาวันนี้คุณพี่เขาถึงกับเชิญลิซ่าให้มาฉลองปาร์ตี้วันเกิดของตัวเองกันไปเลย โอ้โห มันเวอร์มาก นี่แสดงว่าชีน้องของพวกเราต้องดีจริง มีความ nice ความอัธยาศัยดี คุยแล้วถูกจริต นี่แหละความเป็นลิซ่า ไปไหนมาไหนก็ได้มิตรภาพกลับมาด้วยทุกครั้งเลยจริงๆ ผู้ใหญ่เอ็นดูกันทุกคน แล้วดูจากในคลิปซะก่อน มันเฟรมอะไรกันคะเนี่ย แต่ละคนก็คือเลิศกัน ที่นอกจากจะมีลิซ่ากับปาริสฮิลตันแล้ว ยังมีลูคัสเกจกับซิดนีย์สวีนีย์นักแสดงในเรื่อง The White Lotus ในซีซั่นที่ 1 แถมด้วยนักร้องชื่อดังอย่างเซีย จูเลียฟ็อกซ์ดารานางแบบตัวแม่ ตบท้ายพ่วงด้วยเดวิดเบอร์นาร์ดโปรดิวเซอร์ The White Lotus ค่ะ โอ้โห ตัวเป้งตัวปังกันทั้งนั้นเลย ลิลลี่จ๋า พวกเรามันกลายเป็นติ่งนักแสดงฮอลลีวูดจุดสูงสุดของพีระมิดแล้วนะรู้ตัวไหม จุดสูงสุดที่คนในวงการอุตสาหกรรมบันเทิงอื่นๆ เขาอยากจะไปถึงจุดจุดนั้นกัน ดังนั้นพวกเราจงมาดื่มด่ำกับความสุขตรงจุดจุดนี้กันดีกว่าค่ะ คลิปนี้แอดจะไม่มีดราม่าด่ากลับใดๆ ขอมีความสุขฟินให้ฉ่ำหัวใจไปกับความปังความเลิศของลูกสาวเราแบบจุกๆกันดีกว่าค่ะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับคลิปในวันนี้ที่แอดนำเสนอก็เม้นมาแชร์ feel กันได้เลยนะคะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆมีความสุขมากค่ะรักที่สุดเลยไปแล้วบายสิค่ะ
And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking.